สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน เบิดสุผู้สุคน
เบิด สิเบิดแหละ เหลืออัน
เหลือขวดเดียว
เหลือขวดหนึ่ง
พอๆ กับช่องเอินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
จะท่วมใจเลย
ล้น ล้นแล้ว
สาวจอยได้จักย้อมมันยังดอก ย้อมผมสาวจอย
รังนกกระจอกค่ะพี่น้องค่ะ
บานเลิศ ทันบ่ โอ้ย
ยกมันเบิดนะ
นางมื้อนี้นางได้รังนกกระจอก
ฮะ หมายเลข 9 เมียมันนั่งเฝ้าอยู่ สูอย่าไปเชียร์
ไปเมียเขานะ
เบิ่งเอียงพี่น้อง
หมายเลข 17 บินนี่ บินนี่กับอันตอนนี้น้ำเดียวกันเนาะ 77
แบบละเอียดเลย หน้าด้านเอาแบบหาอย่างเงี้ยมาเสิร์ฟด้าน
ถือว่าเพิ่นมาเนาะ มาเพิ่นเนาะ เพิ่นมา
ยกน้ำเก๊กฮวย ข้างเฮือนยายเงิงเชียร์บานคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทีมงานยูทูบเบอร์ พร้อมด้วยหัวหน้ามื้อนี้ โอน เซลฟี่หน่อยหนึ่งว่าซั่น ยิ้มยิ้ม <laughs> บ่เห็นบ่กล้องนะ ยิ้มนะแม่ คันเราบ่ได้
มื้อนี้มาดีทางน้องแมวเฮา
บ่ค่าเกือบบ่จะมาเล็กน้อยจะได้กูเลี้ยงบ่คักแล้ว กูจะมาเล็กน้อยนะบ่ได้เตะบา
เชียร์บานพี่น้อง คือเก่าคือเดิมข้างเฮือนยายเงิง นอกสนาม
มีชัยขนส่งพลเลิศอันโกโก้เพิ่นว่าที่ต่อ ส่ง
โอ้ย เบอร์ 9
คุยกันเพิ่นว่าเนาะ
ชิงชนะเลิศมื้ออื่น
แต่เช้าบ่เฮ้ยมื้ออื่นนะ
เตะตอนเช้าว่ามื้ออื่นน่ะ
ช่วงบ่าย
ถือว่ามื้อนี้บรรยากาศดี
ช่วงบ่ายนะ กูเตะตอนบ่ายใช่ไหม งานตอนกลางเว็นบ่ แทนที่จะบอกว่าตอนเช้าใส่บาตรเนาะ
มาจอนนี่
มันฮอดบ่ขึ้นซะลูกบาทนะ
บินนี่
มีแต่ผู้เพลีย
เด้กูมื้อส่วนเลยสามมื้อติดกันเนาะ
แม่ได้ยินอยู่ละ
มึงไปหาพวกนะตวน โอ้ย อย่าไปเล่นเถอะ ตวน ตวน นี่มึงไปหาทางนี้โลด ลุงเขาแล้วบอกให้มึง 2 บาท มึงจะบอกว่าลุงเขา
กู
เสียนะพ่อเนาะ เอาลุงเขาว่าจะไปหา
เฒ่าแม่ก็มาพี่น้องวันนี้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
บ่เหลือนั่นนี่ กูนี่ว่อนๆ แล้ว
บานไปเดียวเนาะ บานนี่งาม หมายเลข 10 เนาะ
นักหาบเริ่มบ่เบิกแล้ว มีใส่คนส่ง
บ่ได้มือโกแบบ
มาแล้ว นักหาบมาแล้ว
ทีมไหนจะได้ที่สาม
เห็นคู่หน้าคู่ตาพี่น้องเอ้ย สีผมจ่อยเลิศบ่คะ สองสีผู้นะเฮ้ย ปิ่มแล้วดูข้างนะเฮ้ย นาน
มื้อนี้แหละ เบิ่งมาแล้ว
เปิดไปให้กุ้งหมายเลข
บ่ทัน
ใส่กุ้งไปเนาะ แต่ว่าเป็นบานออกข้างสนามไป
ยัง
นั่งเลิศมาก
แต่ว่าเป็นบาน
บ่มีเพชรท่อค่ะ
ย้อนกลับมาให้จอห์นนี่ มีใช้มือ กุ้งให้ขโมยไป
อย่างไงง่องพี่น้องเอ้ย
บาลูนี่เติมมา 19 หัวงอนจตุพัฒน์กองหลัง ทางดาวหมายเลข 10 กุ้งเติมมาไปหมายเลข 15 หมายเลข 15 ดินได้หรือเปล่า ลงกลับไปยิงเดียว
ยิงยาว
บาลูนี่ 15 เปิดไปน้ำหนักดีเนาะ แต่บ่เข้ากรอบบาลูนี่ ทิศทางได้ดีเนาะ เอา บ่เป็นหยังเพิ่นว่า เอาใหม่ ถ้าว่าเสมอกันอาจจะมีจุดโทษเกิดขึ้น
จี้ ซูจี้ซูสีกันพี่น้อง
เอาหมายเลข 7 ในบานลูกนี้ ยังบ่ทัน ย้อนกลับมา หมายเลข 7 ในบาน ทันลูกนี้ทันบ่ โอ้ หมายเลข 19 บ่ยอมให้เพิ่นว่าเนาะ ถือตัดสิน แต่ว่าเป็นบานต้อง
คนมาเบิ่งมื้อนี้บ่หลายปานใดเนาะ
หมายเลข 7 เอาจะได้ยิงบาน ถือว่าบ่ยอมให้เนาะ
เบิ่งนักส้มนักเสียม่วนกว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งบานบ่ม่วนดอก
แต่ว่าหมายเลข 7 จะทำหน้าที่
แก่พี่น้องยิงแก่
เปิดบานมาหน้าประตู
โอ้ย
แก่แล้วเนาะมือ เตะแฮงแล้วก็ เออ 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 เอา
ใจ
มาหลอกล่อเติมมาให้หมายเลข 22 23 เติมมาให้แมว หมายเลข 14 ย้อนกลับให้กุ้ง แต่ถืกตัดเกม หมายเลข 10 มีไชยขนส่งเติมบานขึ้นไป
โอ้ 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 โอ้ย
หมายเลข 9 สาวบอล
ใช่ไหม เก็บให้แน่ โอ้ย
ไปทางปีก ถืกตัดจากหมายเลข 19
โอ้ย สิได้ 400,000 หายไป
ยิงว่าบักเต้
โอ้ย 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 แล้ว
อ้าว ถืกตัดจากหมายเลข 19 ย้อนกลับมา แมวหมายเลข 14 เติมมาให้กุ้งหมายเลข 10 ทันหรือบ่ บอลลูกนี้ กลับมาได้ หลอกล่อ ยิงเข้ามา โอ้โห ลูกนี้ผิดพลาดไป อ้าว แมวจะได้บอลลูกนี้ ย้อนกลับไปให้จอห์นนี่ จอห์นนี่เติมมา หมายเลข 10 เอาย้อน
พอเต้ เอา
หมายเลข 11
ยิงยาวเลยนะ
มีไชยขนส่ง
โอ้ ใกล้ๆ
ไปเรื่อยๆ ย้อนกลับมาจากจอห์นนี่ หมายเลข 77 บอลลูกนี้
ใส่นะ
เปิดเข้าไป
โอ้ย หลงบ้านให้เขาลูกเอ๋ย
เอ้ย
บ่มีปัญหาเพิ่นว่าเนาะ ย้อนกลับมาให้กุ้งหมายเลข 10 หมายเลข 10 กุ้งทางหน้ามีแมวทางกองกลาง อ้าว บอลลูกนี้ 15 โอ้ เจอ
ออกเด้ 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 โอ้ย
โตจับ
เอ๊ะ
โอ้ อันนั้นมาบอกเล่น
โอ้ย คือว่าสูงแต่จัง
โอ้ย
เอาถือว่าหมายเลข 4 เขา
ปาด เอาผู้ใด เอา
ยังบ่ทันเดือดปานใดพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้เดือด หากจะสิจบเลย
จบพอแฮง
ใช่จ้อยนะ
สามากินให้มันเมาอ่ะ เสียขาด
มันพอเสีย บัดพอบ่ทันได้เสียซะบ่
เอาหมายเลข 10 กุ้ง เอากุ้ง โอ้ย บอลลูกนี้ผิดพลาดเอง โอ้ ถ้าว่าไม่ไปอาจจะเป็นประตูเนาะ เอาเปลี่ยนตัว
พูน ผมแดงๆ
เดี๋ยวบ่ได้เริ่มไปเด้
ไปขั้นตอนใดล่ะบัดนี้
สงสัยอาจจะเป็นทาง
เอาทำไม
เอาลงมาหมายเลข 11 เสิร์ฟกองกลาง กองหลังลงไป เสิร์ฟซ้ายแจกให้ครับหมายเลข 10 หมายเลข 10 ย้อนกลับขึ้นไป
เก้า เก้า ออกเด้ ออกเด้ เอาคืนแม่
เอา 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 เอา
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ย้อนกลับมาหมายเลข 9 เป๋นหน้าที่ของกุ้งแล้วบัดนี้หมายเลข
เอาคืนเลยก็ยิงลูกโทษเอาอะนะ
เอา บาลลูกนี้ทันได้บ่ หนึ่ง สอง สาม
ตีเสมอนี่ดู
อ้าว ถือว่าเป็น 7-3
เอ้า มีดพ่นบ่แม่ ตกแปะๆ อยู่ ฝนก็สิตกไล่แล้วพี่น้องเอ้ย
หมายเลข 10 หมายเลข 10 เติมไป หมายเลข 11
เอาเต้ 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 งง
เอา หมายเลข 10 เติมไป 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 จ่ายไปให้หมายเลข 9
เอา เอา เอา
เบอร์หยังยิงเข้านะ เบอร์หยัง
ปัจจุบันนี้มีไซขนส่ง
เบอร์ 9 ว่ายิงเข้านะ
บ่เก่งเลยยิงเข้า
ฝนตก
ฝนตก ยี่ๆ อยู่
ท่านผู้ชม กีฬากับพ่อกระเทิน
มันบ่จักมันสิไปทางใด มันก็เลยไปถึงเลย
ฝนตกไล่แล้วพี่น้องเอ้ย แย่ๆ ออกมาแล้ว
มันบ่จัก มันงง มันสิไปทางนี้ดีหรือมันสิไปทางนี้ สองจิตสองใจ มันก็เลยไปกลางเลย
ป้ายอันนั้น ป้ายเฮ็ดบ่ถึงเนาะ
เออ ทางนั้นสิฮุบแล้ว ฝน
ตรงหลวงพระบางก็ตรง
กำลังม่วนง่ายง่องพี่น้อง
หลวงพระบาง
มีไซขนส่งเติมให้ อ๋อ เติมกระเป๋าไป น้องจอนนี่ครับ จอนนี่หมายเลข 77 เติมให้กุ้ง กุ้งยังบ่ได้เนาะ หมายเลข 11 นี่แล้ว มีไซขนส่ง ถือตัดสินจากคาโบ หมายเลข 10 เติมให้หมายเลข 15 เอา หมายเลข 9 มีไซขนส่ง เติมไป เติมไป
เอ๊ะ ขับไปยังกระโดดกระเดี้ย
เสียหัว ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน หมดสมองสุบอน ตอนนี้ก็ฝนไล่แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกลับห้ำเลย ไปเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
อุตส่าห์มาถามข่าว